คุณยายแก้วอะค่ะนั่งอยู่หน้าร้านแล้วก็มีน้องแมวตัวนึงก็เลยเดินเข้าไปสอบถามกับเพื่อนนะคะว่าคุณยายมาจากที่ไหนพักอยู่ที่ไหนอะไรแบบนี้ค่ะเบื้องต้นก็ได้สอบถามกับคุณยายคุณยายบอกว่าคุณยายอะเคยอยู่กับคุณตา
ครับ
แต่ว่าตอนนี้คุณตาได้เสียชีวิตแล้วมีอาชีพค้าขายของเก่าค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็บ้านเช่าก็คือพักคนเดียวแต่ว่าตอนนี้เหมือนน่าจะไม่ได้เช่าบ้านแล้วเพราะว่าแกไม่มีเขาเรียกว่าไม่มี จำนวนเงินอะค่ะไปเช่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องดีๆrecap วันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของสาวรายหนึ่งนะคะที่ปรากฏว่าไปเห็นคุณยายท่านหนึ่งแล้วเหมือนว่าคุณยายท่านนี้ค่ะแกอาศัยอยู่คนเดียวนะคะแล้วปรากฏว่าเอ๊ะพอดูใกล้ๆทำไมถึงมีบาดแผลถึงมีเลือดออกก็เลยตัดสินใจเข้าไปถามค่ะปรากฏว่าคุณยายท่านนี้เนี่ยโดนแมวจรกัดนะคะคือเหมือนประมาณว่ายายแกเนี่ยก็มีแมวอยู่หนึ่งตัวปรากฏว่าแมวของแกเนี่ยไปโดนแมวจากไหนไม่รู้มารุมกัดยายก็เลยเข้าไปช่วยแต่ปรากฏว่าคุณยายเนี่ยก็โดนแมวจรตัวนั้นกัดไปด้วยเหมือนกันทีนี้ค่ะด้วยความที่ไม่มีเงินนะคะโอ้โหทำไงได้นะคะปล่อยแผลไปแบบนั้นยาก็ไม่ได้ฉีดเธอก็เลยตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือในเคสนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องราวนี้ค่ะอยากจะขอชื่นชมจริงๆนะคะเพราะว่าสาวรายดังกล่าวเนี่ยเล่าว่าบังเอิญเนี่ยคือหนูเนี่ยมีการไปทำงานที่ร้านก็คือเธอทำงานที่ร้านเซเว่นนะคะไปกับเพื่อนปรากฏว่ามีคุณยายคนนึงนั่งอยู่ที่บริเวณหน้าร้านค่ะแล้วก็มีน้องแมวหนึ่งตัวก็เลยเดินเข้าไปสอบถามกับเพื่อนๆนะคะว่าเอ๊ะคุณยายทำไมถึงไปยังไงมายังไงถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงพักอยู่ที่ไหนนะคะเบื้องต้นก็เลยมีการสอบถามข้อมูลค่ะคุณผู้ชมคุณยายเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะคะว่าเคยอยู่กับคุณตาแต่ว่าตอนนี้คุณตาได้มีการเสียชีวิตแล้วก็คือตอนนี้แกอยู่คนเดียวนะคะมีอาชีพขายของเก่าซึ่งก็อยู่บ้านเช่าคนเดียวอะไรเงี้ยแต่เหมือนว่าตอนนี้บ้านเนี่ยไม่แน่ใจว่าแกจะไปอยู่ที่ไหนแล้วนะคะเพราะว่าบ้านก็ไม่ได้เช่าแล้วเพราะไม่มีเงินไปเช่าอาจจะอาศัยแบบว่าเหมือนมีสามล้อพ่วงข้างอะไรอาจจะอาศัยอยู่ในนั้นอะไรแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะทางด้านของสาวเนี่ยเขาก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วขาคุณยายล่ะไปโดนอะไรมาเพราะเห็นว่าขาเนี่ยบวมแล้วก็มันค่อนข้างจะช้ำด้วยประกอบกับ บริเวณขาคุณผู้ชมค่ะสังเกตที่ขาคุณยายเนี่ยมีเลือดออก ก็เลยถามแกแกบอกว่าเนี่ยโดนแมวจรกัดเพราะว่าแมวของแกที่เลี้ยงไว้อะโดนตัวอื่นเนี่ยมันมากวน แล้วปรากฏว่าไอ้แมวจรเนี่ยมันมาปุ๊บมันก็จะเข้าไปกัดแมวของคุณยายคุณยายก็เลยเข้าไปช่วยทีนี้แหละค่ะแมวมันกัดกันอยู่ก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรไม่รู้หรอกค่ะว่าคนหรืออะไรยังไงคุณยายค่ะก็เลยโดนกัดเข้าไปด้วยแมวรุมเลยค่ะเบื้องต้นเนี่ยสาวรายดังกล่าวก็เลยมีการทำความสะอาดบาดแผลให้คุณยายแล้วก็ล้างแผลทำการปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นนะคะรวมถึงมีการซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆให้คุณยายเอาไว้ทำแผลระหว่างวันด้วยเพราะมันอาจจะมีความสกปรกอาจจะมีเชื้อโรคอะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยซื้อให้คุณยายเอาไว้ทำแผลที่จะต้องเปลี่ยนในระหว่างวันแล้วก็มีการซื้อพวกอาหารแมวไว้ให้แกนิดหน่อยนะคะด้วยความที่แกเองก็ไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้นในการซื้ออาหารแมวแต่ว่าแมวมันก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตที่เรียกได้ว่ามีเขาแล้วเราก็ต้องเลี้ยงดูนะคะก็เลยอ่ะโอเคซื้ออาหารให้น้องแมวด้วยนิดๆหน่อยๆค่ะซึ่งเป็นเงินของเธอแล้วก็เป็นเงินของเพื่อนผู้จัดการด้วยกันรวมๆกันนะคะเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปด้วยกัน3คนเป็นผู้จัดการทั้งหมดเลยแล้วทีนี้ พอคุยกับคุณยายเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงช่วยเหลือคุณยายคนนี้ดี3คนนี้ก็เลยรวมเงินกันค่ะรวมเงินกันซื้อเป็นพวกเบตาดีนผ้าก๊อซอุปกรณ์ทำแผลต่างๆนานาแล้วปรากฏว่าวันนั้นโชคดีคือเหมือนว่ามีลูกค้าที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็เลยสอบถามว่าอ้าวเกิดอะไรขึ้นนะคะคงบริเวณตรงนั้นอาจจะชุลมุนวุ่นวายเขาก็เลยงงก็เลยเดินเข้ามาสอบถามทีนี้แหละค่ะคือทางด้านพนักงานเขาก็บอกว่าอ๋อคุณยายเนี่ยแกโดนแมวกัด แล้วก็เลยมีการช่วยเหลือคุณยายเพิ่มเติมนะคะเขาก็เหมือนลูกค้าก็จะมีการซื้อนู่นซื้อนี่มาให้คุณยายด้วยส่วนมากเนี่ยจะเป็นพวกของใช้ซะมากกว่าค่ะแล้วสาเหตุที่ตัดสินใจเข้าไปช่วยเหลือคุณยายรายดังกล่าวนะคะคือทั้ง3ท่านเนี่ยก็เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าสงสารด้วยความที่เหมือนแกก็คงไม่เหลือที่พึ่งแล้วนะเห็นรู้สึกสงสารคิดถึงคุณยายก็แบบว่าไม่รู้จะทำยังไงก็เลยช่วยได้เท่าที่จะช่วยนะคะเลยตัดสินใจเข้าไปช่วยกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โอ้โหเรียกได้ว่าเห็นแล้วก็ใจฟูเหมือนกันนะคะหลายๆคนอาจจะนึกถึงคนที่อยู่ที่บ้านอาจจะนึกถึงคุณยายคุณตาแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งส่วนที่สามารถช่วยเหลือสังคมได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
มีซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆให้ยายไว้ทำแผลอะค่ะ ระหว่างที่วันนั้นนะคะพอดีว่าหนูมีการได้ไปจัดร้านในเมืองค่ะ ไปทำงานในเมือง แล้วก็กลับ มาที่ร้านสาขา
ครับ
แล้วเผอิญเห็นแกนั่งอยู่กับสามล้อคู่ใจของแกแล้วก็เลยคุยกับเพื่อนว่าเอาป้าคนนี้แกมาจากไหนอะไรไม่เคยเห็นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ
ก็เลยเดินไปสอบถามแกว่าแกมาจากที่ไหนอะไรยังไงเพราะปกติจะไม่ค่อยมีใครมานั่งอยู่หน้าร้านมองว่าก็ถ้าน้องทำความดีก็ได้ช่วยเหลือสังคมด้วยแล้วก็เป็นการฝึกวินัยไปกับน้องด้วยว่าคนเราจะต้องมีเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไร
มีน้ำใจในการช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่ค่ะ ใช่ในมีน้ำใจในการช่วยเหลือผู้อื่นแล้วก็ในสังคมด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเคสน้องหนูได้ช่วยเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ไว้ด้วยอะค่ะ